สวัสดีครับวันนี้น้องภูมิอยู่ในงานฉลองปีใหม่นะครับ ก็วันนี้อยู่ที่บ้านพี่วิลลิวนะครับช่องวิลลิวสมายนะตอนนี้พี่เอาของเล่นมาให้เล่นเต็มเลย เดี๋ยววันนี้น้องภูมิจะมีการจับของขวัญด้วยใช่ไหม จับของขวัญนะฮะปีใหม่เดี๋ยวมาดูว่าน้องภูมิจะได้อะไรซึ่งตอนนี้น้องภูมิก็เอาของขวัญมาแล้วนะครับ น้องภูมิเจอเพื่อนใหม่นะครับ น้องนิปุนนะครับ นี่ยิ้มให้ด้วยครับนี่ก็น้องภูมิห่อมาแล้วนะกล่องนี้นะครับ แล้วก็มีหลายกล่องเลยเดี๋ยวเรามาดูอีกทีว่าน้องภูมิจะได้กล่องไหนนะครับนี่นะครับ น้องภูมิพาทัวร์นะครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้โหมีใครบ้างเนี่ย
อองตา สวัสดีค่ะ
โอ้โห ตอนนี้กำลังจะตั้งวงดนตรีกันใช่ไหมอ่ะตอนนี้นะครับน้องภูมิก็อยู่ในคอนเสิร์ตนะครับ โอ้โห นะตอนนี้มีการโซโล่กีตาร์กันนะครับ โอ้ยมันมาก เอ้า โอ้ตอนนี้น้องภูมิเล่นคีย์บอร์ดด้วยนะครับ
เดี๋ยวแป๊บ
โอ้เพลงอะไรครับเนี่ย เพลงอะไรครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อีเด้ อีเด้ตัว
อ๋อ
ปิ๊ก
เพลงฟิกนะครับ ถึงเวลาจับฉลากของขวัญแล้วนะครับก็เดี๋ยวน้องภูมิจะเป็นคนไปจับนะครับใช่ไหม โอเคไป
สีเหลืองต้องจับเฉพาะอันสีเหลือง
น้องภูมิต้องเลือกนะครับว่าเอาอันไหนเอาอันนี้นะ
อุ้ย เดี๋ยวพี่
โอเค
ได้ใครไหนน้องภูมิดูซิ
อะไรเอ่ยอะไรเอ่ย
ไหนใคร
เบอร์9
เบอร์เก้า
เบอร์9นี่น้องภูมิดูที่อันไหน
ไหนเบอร์
เบอร์9ครับเบอร์9น้องภูมิได้แล้ว อันนี้ของใครตอนนี้พี่ริวห่อมาใช่ไหมอ่ะพี่ริวมอบให้น้องภูมิหน่อยครับ โอเคขอบคุณครับน้องภูมิขอบคุณครับ
มองกล้องก่อนมองกล้องก่อน
โอเค โอเค
มาเราอุ้มมาเราอุ้มเธอมา
นี่นะครับกล่องนี้ที่น้องภูมิได้มานะครับตอนนี้น้องภูมิก็ กำลังฟังเสียงอยู่ว่าเป็นของขวัญอะไรนะครับ เดี๋ยวรอพี่ๆเขาจับกันหมดแล้วจะมาเปิดพร้อมกันนะครับ อะไร เสียงอะไร ฮะ เอาละครับตอนนี้เรากำลังแกะของขวัญกันนะครับเดี๋ยวมาดูว่าน้องภูมิจะได้อะไรนะครับ
กระเป๋าใบนั้นนะของพี่เกด
ดูครับ น้องภูมิแกะจะได้อะไร มาดูก่อนว่าน้องภูมิได้อะไร ว้าว ได้โทรศัพท์หรือเปล่าน้องภูมิ ได้โทรศัพท์ อ๋อที่ชาร์จแบตน้องภูมิ ที่ชาร์จแบตครับ power bank เย้น้องภูมิได้แล้วครับ